สวัสดีครับ WatchWhat ครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่อง Back in Action ครับ Back in Action เนี่ยเป็นหนังสายลับนะครับ คือชื่อภาษาไทยเนี่ยมันคือสายลับกลับมาลุยแล้วก็ประมาณนั้นเลยเนาะคำว่า Back in Action เนี่ยในความหมายหนึ่งของภาพยนตร์ก็คือเหมือนกับว่าตัวพระเอกนางเอกเนี่ยจะได้กลับไปอยู่ในแบบบทบู๊ล้างผลาญหรือแบบบทแบบแอคชั่นอีกครั้งนึงนะครับ ด้วยความที่ว่าเรื่องนี้นำแสดงโดยคาเมรอนดีแอชนะครับซึ่งหายไปนานมากๆแล้วนะ แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเจมี่ฟ็อกซ์นะครับที่ก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการอยู่เนาะ Back in Action เนี่ยว่าด้วยเรื่องของอดีตเจ้าหน้าที่สายลับของ ซี ไอ เอ นะครับที่ หันหลังอ่ะก็เหมือนพอทั่วไปแล้วก็คือหันหลังให้กับวงการการเป็นสายลับแล้วแล้วก็มันดูแลครอบครัวอยู่กับลูกนะครับแต่ว่า ก็มีเหตุที่ทำให้เหมือนกับต้องกลับไปสู่วงการสายลับการถูกไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราอะรู้สึกว่า Back in Action เนี่ยเป็นหนังประเภทแบบทั่วไปหนังแบบ action comedy ก็ได้เนาะเรารู้สึกว่าตัวหนังค่อนข้างจะมีความแบบเอ้ยสนุกดีนะคือมันมันไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่านะครับคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่ามีฉากแอคชั่นที่มันดูแบบน่าสนใจมากหรืออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าการที่ตัวภาพยนตร์เนี่ยมันทิ้งปมของนางเอกไว้เนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้แบบเกิดภาคต่อไปก็ได้นะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องเนี่ยพอเราเห็นปมของในเรื่องของตัวนางเอกเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมันแบบ มันน่าจะเอาไปต่อยอดได้มากกว่านี้นะครับถึงแบบพอดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยประมาณนี้เองแหละแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่า เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มันแบบ ดูได้เรื่อยๆแล้วก็เพลินๆดีกว่านะครับ Back in Action เนี่ยมันไม่ใช่หนังมันไม่ใช่หนังสายลับที่แบบมีความสดใหม่นะมันคือแนวเดิมๆไม่แหละมีตัวละครที่แบบว่าตัวร้ายตัวดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราว่าพล็อตหนังเนี่ยเดาได้บ้างครับอาจจะเดาไม่ได้หมดแต่ก็คือพอเดาได้บ้างนะครับซึ่งเราอะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย ฝีมือการแสดงของทั้งเจมี่ฟ็อกซ์แล้วก็คาเมรอนดีแอสเนี่ยทำให้ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นเนี่ยเรารู้สึกว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่แบบเหมือนดูไปกินข้าวไปอย่างเงี้ยคือสนุกระดับหนึ่งนะคืออาจจะแบบเต็มสิบอาจจะอาจจะสนุกสักประมาณเจ็ดสักประมาณแปดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้เต็มเป็นเก้าเป็นสิบเนาะแต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเรา happy มากๆนะครับเพราะเราแค่รู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการเอาหนังเก่าๆเนี่ยมาทำให้เราได้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ใครที่แบบรู้สึกว่าเออแบบอยากจะหาหนังดูในช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยเราว่า Back in Action เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มันน่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคือถ้าดูเอามันก็คือเอามันไปเลยอ่ะคือไม่ได้แบบมีสาระหรือแบบมีอะไรที่มันน่าประทับใจขนาดนะคือถ้าเกิดถามเราอ่ะก็คือเป็นหนังที่เหมาะกับการดูในช่วงวันหยุดนะแบบเวลาว่างจริงๆแล้วค่อยกลับมาดูคือหนังไม่ได้ห่วยแตกอ่ะคือหนังมันค่อนข้างจะอยู่กลางๆครับส่วนมากนะครับก็ประมาณนี้เนาะอ่าก็ใครที่แบบว่างๆก็ลองไปดูนะครับครับเราเราคิดว่า Back in Action ค่อนข้างจะสนุกแล้วก็ ตลกพอสมควรเลยก็ประมาณหนึ่งก็ประมาณนี้ครับสำหรับ อี พี เนาะเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ